เป็นไงครับ รับชมคลิปน้องนาวานะครับ น้องนาวาให้ 803 นะครับ ตรงกับเลขเด่นบนเลยนะครับ มีทั้ง 0 มี 8 มี 3 เลยนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สำหรับในส่วนของล่างนะครับ เด่นชนที่ 2 กับ 3 นะครับ ถ้าใครชอบ 2 ก็ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าเป็น 3 นะครับ ก็จะตรงกับน้องนาวานะครับ ลองพิจารณาดูกันได้นะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ แนวทางสนับสนุนนะครับ กองสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ สนับสนุนและสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เท่านั้นนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนาวา 789 ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะครับ เดี๋ยวนาวาจะให้เรื่อยๆนะครับ คลิปน้องนาวาอาจจะไปทำบุญนะครับ ไปจับเลขจับอะไรนะครับ ลองติดตามดูไว้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ